ประชาชน
ครับ
เราเป็นเจ้าของบ้าน
ครับ
เราเป็นเจ้าของเงิน นะฮะที่รัฐบาลเอาไปใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือยมีการทุจริตคอร์รัปชัน
ครับ
เราจะต้องลูกหลานเราจะต้องจ่ายหนี้อีก50 ปีที่รัฐบาลทำไว้ เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้นะครับบางเรื่องเนี่ยมันยังดูเราต้องศึกษาความเข้าใจว่าสิ่งที่รัฐบาลทำไปเนี่ยเพื่อใคร
ครับ
และเรื่องอะไรบ้างนะครับมันเหมือนกับไฟกำลังไหม้บ้าน นะฮะไอ้ไหม้ตรงนู้นตรงนี้แต่นี่มันกำลังจะลามเข้าบ้าน ไอ้จุดที่จะลามเข้าบ้านเนี่ยนะฮะที่มันจะไหม้บ้านไหม้ที่ไหม้เตียงนอนไหม้ที่นอนของเราของพ่อแม่เราของลูกหลานเราก็คือ ในเรื่องของการแก้ไขปัญหาเรื่องของสว
ครับ
เพื่อเขาจะยึดบ้านเราไปจากการที่เขาเป็นผู้เช่าเขาจะฉีกสัญญาเช่าไปแล้วก็จะกลายเป็นเจ้าของบ้านเนี่ยไอ้เนี่ยมันคือเป็นเรื่องใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องมีการรวมตัวกัน ปัญหาอื่นก็ต้องทำนะฮะแล้วก็ต้องรวมปัญหาเล็กๆน้อยๆต่างๆเหล่านี้เข้ามารวมกับปัญหาใหญ่
ครับ
เพราะถ้าเราปล่อยให้ปัญหาใหญ่คือการที่เขาทำการรัฐประหาร ยึดอำนาจสวแล้วกับยึดอำนาจฝ่ายครบถ้วนฝ่ายบริหารนิติบัญญัติได้ตุลาการได้เนี่ยมันก็คือการรัฐประหารและการรัฐประหารครั้งนี้เนี่ยมันแยบยลและมันก็ทำให้เราไม่รู้
ครับ ครับ
หนึ่งคือประชาชนต้องรู้สองต้องตระหนักว่ามันเป็นภัยวิบัติ ที่ถึงที่สุดแล้ว ถ้าเรายอมให้อย่างนี้ประเทศชาติจะล่มจมแต่เขาจะสุขสบายขึ้นมาเนี่ยเราต้องให้ถึงตรงนั้นเมื่อถึงตรงนั้นเสร็จแล้วเราก็ต้องทำหน้าที่ของเรา ทำหน้าที่ของเราหนึ่งก็คือเราต้องแสดงออกอาจจะมีการไปชุมนุมแสดงไม่พอใจมีการเขียนใน Facebook ต่างๆแล้วประชาชนเนี่ย ก็มีพี่น้องเป็นนายทหาร
ครับ
ถูกไหมฮะเป็นนายตำรวจเป็นข้าราชการเป็นศาลเราก็ต้องบอกว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยถ้าทำแบบนี้เนี่ย
เป็นข้าราชการครับ
มันทนไม่ได้มันต้องแสดงความกล้าหาญออกมาและผมยังเชื่อมั่นนะครับว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งในขบวนการยุติธรรม
ครับ
ขบวนการยุติธรรมก็จะให้ความจริงกับประชาชนจากการที่รับไปไว้5-2 และ 5-1 เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับตอนนี้เขาพยายามจะข่มขู่ เพราะฉะนั้นในส่วนของ ในเรื่องของอำนาจ ศาลรัฐธรรมนูญนั้นเราต้องให้กำลังใจเราต้องปกป้องเราต้องชี้เห็นว่าไอ้พวกกวปพวกเลวกราชหรือทางด้านฝ่าย ทักษิณไม่ว่าประธานสภาท่านนายกหรือทางด้านคุณพงเทพสิ่งที่โหมออกมานั้นเนี่ย มันเป็นการบิดเบือนให้เท็จให้ร้าย กับศาลรัฐธรรมนูญและกับพรรคฝ่ายค้าน40 สวและพี่น้องประชาชน
ครับ
รวมทั้งรายการดีๆต่างๆเหล่านี้ เพราะฉะนั้น นะครับก็อยากจะให้พี่น้องประชาชนได้รวมศูนย์มาถึงปัญหานี้ สื่อต่างๆไม่ว่า13สยามไทย FMTV
ครับ
บูสกายนะทีนิว หรือส่วนต่างๆที่คิดว่าจะมารายการวิทยุแบบ FM 101เนี่ยนะครับ ก็จะได้รวมศูนย์กันตรงนี้ว่า ถึงคราวแล้วนะครับที่เราจะต้องรวมกำลังกัน ทุกฝ่ายเพื่อที่จะรวมศูนย์กันไปเพื่อจะไปต่อต้านการเปลี่ยนแปลงและถ้าเราสามารถทำได้เราต้องเปลี่ยนสถานการณ์ของการที่จะยึดอำนาจนะฮะยึดอำนาจรัฐประหารนะของฝ่ายระบบทุนสามานทักษิณเป็นการโค่นระบบทุนสามานทักษิณเอาทักษิณออกไปครับ
วันนี้มีภาพของทักษิณชินวัตรกับคุณประชาไม่ใช่ประชามาลีนนท์
ครับ
นั่งคุยกันด้วยสีหน้าที่เคร่งเครียด มันก็เลยถอดรหัสกันว่าถ้าพรุ่งนี้ นายกซึ่งเป็นน้องสาวเนี่ยจะทูลเกล้าเสนอไปโดยไม่สนใจอะไรเนี่ย ผลจะเป็นยังไงครับ ถ้าพรุ่งนี้ตามกำหนดหมายที่บอกสื่อมวลชนว่ายังไงก็จะทูลเกล้าในวันพรุ่งนี้คือ1 ตุลาทั้งที่ระยะเวลาในการที่จะทูลเกล้าเนี่ยมี 20 วันคือไปหมดวันที่ 18 ตุลา แต่จะทูลเกล้าที่ 1 ตุลาเลยเนี่ย โดยหลายคนก็อ่านว่าการจะทูลเกล้าโดยเร็วก็เพราะว่ากลัวว่าศาลรัฐธรรมนูญจะชี้ออกมาเร็วว่ามันผิด ก็จะทูลเกล้าไม่ได้ เพราะฉะนั้นก่อนที่ศาลรัฐธรรมนูญจะดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยก็เสนอไปก่อนเลยเนี่ยมันทำให้ ชิงความได้เปรียบตกลงแล้วเป็นความได้เปรียบหรือเป็นความเสียหาย
ผมคิดว่าไอ้ตรงนี้นะครับเรื่องของชาติบ้านเมืองเนี่ย
ครับ
มันไม่ใช่เรื่องของที่จะแดกด่วน
ครับ
นะฮะหรือจะกินด่วนเนี่ยไม่ใช่เป็นฟาสต์ฟู้ดแต่มันเป็นเรื่องของประเทศของประเทศทั้งหมดเนี่ยผมยังให้โอกาสท่านนายกยิ่งลักษณ์นะครับว่าท่านนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยครับผมคิดว่าท่านจะต้องพิจารณาจากคำพูดต่างๆ
ครับ
ของฝ่ายประชาชนของ40 สว
ครับ
ของทางพรรคฝ่ายค้านหรือนักวิชาการหรือนักธุรกิจที่ห่วงปัญหาบ้านเมืองเนี่ย เอาตัวนี้มาชั่งไว้ อย่าไปฟังคำประจบสพหรือแม้กระทั่งคำสั่งของคุณทักษิณคุณทักษิณกับท่านนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยก็เป็นคนละคนนะฮะ
ครับ
เดี๋ยวทักษิณเนี่ยอาจจะมันมีถูกคดีอยู่แล้วแต่ท่านนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยยังสาวยังสวยอยู่นะฮะ
ครับ
ยังมีโอกาสที่จะเติบโตทำผิดไปเนี่ยนะครับสังคมไทยถ้า ยอมรับว่าผิดแล้วแก้ไข ก็ยังคิดว่า ก็ยังมีโอกาสครับแม้อาจจะไม่มากนักก็ฝากท่านนายกยิ่งลักษณ์หรือคนอยู่ใกล้ชิดนะฮะได้ช่วย บอกนายกยิ่งลักษณ์ว่า อย่าหักหาม ที่จะ แสดงให้เห็นชัดว่าคุณร่วมกับคุณทักษิณคุณร่วมกับคนเสื้อแดงเพื่อจะทำร้ายหรือทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์อันที่เป็นรักของปวงชนชาวไทยอย่าทำครับ
ครับการทูลเกล้าคราวนี้ถ้าจะให้ความเห็นฟันธงเลยเนี่ยมันเป็นการชี้ชะตารัฐบาลยิ่งลักษณ์ไหมครับ
ใช่ครับมันมีสองด้านของมันเสมอ
ครับ
เหรียญด้านหนึ่งดูเหมือนจะเป็นชัยชนะ
ครับ
แต่อีกด้านหนึ่งมันคือความพ่ายแพ้และพ่ายแพ้ครั้งนี้เนี่ยมันจะเหมือนกับว่าพ่ายแพ้ทั้งกระดาน
ครับ
นะครับชนะเขาก็ชนะทั้งกระดานแต่พ่ายแพ้ทั้งกระดาน
ครับ
แล้วอย่างเงี้ยพี่น้องประชาชนชาวไทย เราจะยอมให้เขาที่จะเอาประเทศไทยเป็นของเขาหรือไม่เราต้องเอาประเทศไทยของเราคืนมา
ครับ
แล้ว ขับไล่โค่นระบบทุนสามานทักษิณออกไปครับ
ครับวันนี้ต้องขอบคุณท่านอาจารย์ชัยวัฒน์นะครับครับ ขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับการต่อสู้ในคราวนี้เป็นเรื่องสำคัญและการทูลเกล้าของนายกครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการชี้ชะตารัฐบาลในความเห็นของอาจารย์ชัยวัฒน์สุรวิชัยพี่น้องประชาชนเห็นอย่างไรนะครับติดตามข้อมูลใกล้ชิดและภารกิจนี้เป็นภารกิจสำคัญของคนไทยทุกคนที่ต้องตัดสินใจในการทำหน้าที่ของประชาชนและต้องสามัคคีประชาชนในการทำหน้าที่คราวนี้นะครับวันนี้เวลาของรายการหมดลงผมได้เลิกเมื่อนาและทีมงานช่อง 13 สยามไทยท่านอาจารย์ชัยวัฒน์ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ